รีวิวการจัดส่งและติดตั้งหลังคา วันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนครับ รวมงานบ้านลูกค้าที่ใช้หลังคา apvc สีขาวรุ่นลอนต่ำ บ้านลูกค้าแถวถนนราชอุทิศหลังคาเดิมเป็นเมทัลชีทขึ้นสนิม และบ้านแถวถนนสวนพลู ปิ่นเกล้า และถนนคูบอน ลูกค้าใช้ทำกันสาดข้างบ้าน รวมงานบ้านลูกค้าที่ใช้หลังคา apvc สีขาว รุ่นลอนสูง บ้านลูกค้าอำเภอบางบ่อ เป็นโปรเจกต์ที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการมุงหลังคา ส่วนบ้านลูกค้าตำบลศาลายา ปิ่นเกล้า และอำเภอศรีราชา ใช้ทำโรงจอดรถหน้าบ้าน และกันสาดข้างบ้านครับ รวมงานบ้านลูกค้าที่ใช้หลังคา apvc สีเทา ทั้งสองรุ่น รุ่นลอนต่ำเขตสาทร ลูกค้าใช้ทำกันสาดหน้าบ้านถนนพุทธมณฑลสายสอง ใช้ทำกันสาดข้างบ้าน รุ่นลอนสูง เขตหลักสี่ ใช้ทำโรงจอดรถ สิบสอง หลังคา apvc ใสคุณ รุ่นลอนต่ำ ลูกค้าอำเภอคลองหลวงใช้ทำกันสาดข้างบ้าน รวมงานโรงงานในจังหวัดระยองทั้งสองที่ใช้รุ่นลอนสูงทั้งคู่ครับ ที่แรกเป็นหลังคา apvc สีขาว และที่สองเป็นหลังคา apvc สีเทา และสุดท้ายสวนสัตว์เขาเขียวใช้หลังคา apvc สีขาว รุ่นลอนสูง ตอนนี้กำลังเริ่มมุงอยู่ครับ สนใจติดต่อเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท apvc Roof โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สอง หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท apvc roof ดอท คอม